บ้านปลาบ่เนี่ย
บ่
เดินมาแล้ว สวน เดี๋ยวเก็บปลาไปเด้อ วันนี้เป็นวันที่ 26 26 25 วันเสาร์ 26 พฤษภาคม วันนี้ฝนตกครับ ตกน้ำท่วม ทุ่งนา ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แด่เด้อครับเด้อ เอาแล้วก็ไป สวัสดีครับ เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนอีกครับ หลังจากที่สูบปลาไปครับ แล้วก็ปล่อยน้ำขึ้นคือเก่าแล้วครับเด้อ เก็บบักม่วง บักนาว ผักติ้ว ชมบรรยากาศบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวพามาเก็บบักตองครับ บักตอง ได้ของเจ้าบักตองนะครับ นี่ครับ ตอง บักตอง โอ้โห เบิ่งครับ ความดกมันครับ มันย่อยมากครับ ตัดนะครับ ปล่อยไว้มันสิเป็นแมงนะครับเด้อ ปล่อยไว้สิเป็นแมง สอง สองหน่วย นี่แมงหน่อยอยู่ นี่กินส้ม ตำกินส้มครับ หลายครับ หลายเติบ หน่วยใหญ่พู้น บักใหญ่เลยครับ ขออนุญาตกลับเฟรมนะครับเด้อ ปูไข่ ปูไข่ พันพระเทพ ปลาซิวน้อยบ่ ยกกระดุ้ง ฝนตกรินๆ พี่น้อง ยกกระดุ้ง ฝนตกรินๆ ชมบรรยากาศ ฝนตกรินๆ ยกกระดุ้ง โอ้ ติดบาด ในปลาซิว ถ้าน้ำมันไหลแฮงมีปลาบ่
น้ำไหลแฮงก็ได้
ปลามันแล่น
ปลามันแล่น เป็นไข่
ไปเก็บบักม่วงต่อ เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พามาเก็บปูนะครับเด้อ เก็บปู เก็บปู โอ้ ปูหลายแฮงพี่น้อง ปูหลาย ปูหลาย เนี่ยพี่น้อง ปูต้องหอยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวแม่ว่าไม่มีไข่ครับพี่น้อง ได้ละสามตัวพี่น้อง นี่พันกำแพงครับพี่น้องสีม่วงอองตองเลย นี่ครับ มาอีกแล้วสี ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับเด้อ เราแล้วก็ไปครับ เก็บหอยเก็บปูครับ วิถีเกษตรบ้านๆนะครับเนาะ ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ พันกำแพง นี่ มันจะหุ้ยปูแล้วปะ น้ำฝนตกมาชุ่มช่ำพี่น้อง ไปที่ละลองที่ละลองครับ หอยกับปูแล้วพี่น้อง หอยกับปูหอยกับปู นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับพี่น้องตัวใหญ่เลยครับ ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ไปใช้ พันกำแพงสีม่วง นี่ครับ ได้ ตอนน้อยครับ ตอนน้อยๆหาเก็บปูเนาะพี่น้องเนาะ จำเจียวอีปู ปูหน้าของแท้พี่น้อง เดือนหก ฝนตกไทยหด นี่เจออีกแล้วหนึ่งตัว อันนี้พันออกแดงๆสมๆนะครับเนาะ เอาหมดครับพี่น้อง ชื่อว่าปูแล้วครับ อร่อย อ๋อครับอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ หรือว่ามันตาย ขั้นนี่คือแดง แม่นครับพี่น้องโอ้ตาย บ่ตายพี่น้องโอ้ มันยังดิ้นอยู่ มันแกล้งตายตัวพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นนะครับเนาะสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ คิดถึงบรรยากาศเอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับเด้อ ผู้ใดเติบโตอยู่ในช่วงไหนนะครับเนาะ แอดมินก็อยู่ในช่วงยุค 80 นะครับ 80 90 เจออีกแล้วครับตัวหนึ่ง ปั๊บ นี่ ตาดีได้ เก็บปูแข่งกันพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ ปลาลูกคอกไหมเนาะพี่น้องเนาะ ปลาลูกคอก บักใหญ่เลยครับบักนี่ เพชรกำแพง พันธุ์กำแพง ไข่นะครับ กำลังมีไข่ สีม่วงๆ เด่นๆ ขนาดพี่น้อง สวนเกษตรผสมผสาน เบิ่งสวน อัปเดตสวนครับ ผ่านไป 1 เดือนหลังฝนตก หลังจากสูบปลาแล้วนะครับ ก็ปล่อยน้ำลงปลาคือเก่า ปล่อยน้ำลงปลาคือเก่านะครับเนาะ หาเก็บบักม่วงครับ ม่วงก็มีพอให้เก็บ งาม นี่ครับ ก็มีคือเก่า ปล่อยน้ำมา มีบักนาว นาวยังหน่วยอยู่ครับ ยังหน่วยหน่อยอยู่ กำลังแตก ชุ่มฉ่ำ นาวสุกก็มี เรื่องปลาบืนพี่น้อง เก็บมะม่วง มะนาว มะพร้าว โอ้ แตกเลยเนาะ กำลังสุก พร้าว หอมต้นเตี้ย มาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ ดอกกระเตียว ดอกกระเตียว ดอกกระเตียวพี่น้อง กำลังแทงรากนะครับ ดอกกระเตียว ดอกกระเตียว ได้เคยกินนะครับ ยกกระดุงครับ ว่างั้น เข็ง เก็บแล้วป่ะ ถอด พอได้แล้วครับพี่น้อง ได้ประมาณหมกหนึ่ง นะ ส่งมา
แม่ไว้ล้างนะ
ฮะโยนมา ส่งมา เล่นมา
เปียกเอามาเท่านี้ เปียกเอามา
โอ้
มันตายเสร็จ
ได้หลายตัวนี้ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ปลาดุกน้อย หลายแกงอยู่
ไม่จะไปเอาหน่อไม้เสียให้หน่อครับ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว แหกกระดุ้ง แหกกระดุ้งไปครับ
ฟิวเอาแล้ววะ แปะหัวนี่ก่อน
ปลาครับ ป้อนหัวขึ้นมา ระวัง
ป้านะคะบอกมานาที่เที่ยวมาที่นี้ บางเรียวก็มา
คุณครับปลา หัวตำปอนเป็นๆนิ่น สะสุดท้าย พวกขี้ขโมย เอาแหมาวานสวบลงนี่เบิดเลย นี่ครับพี่น้องเกษตรบ้านนอก ก็จะมีพวกขี้ยงขี้ยามาเอา มันอาจจะเป็นคนพวกขี้ยาหรอกคนปกตินี่แหละมาเอา สันโมโหคนเคยมาเอา คนเคยมาเอาก็มาเอาตลอด เคยมาเอาก็มาเอาตลอดครับ ไปใส่ละ ไปคุณละคุณแม่ เกาะได้เปล่าม่วง เอาไม้บ่ เอาไม้มาเกาะบ่ ไปแล้วครับ แล้วคนสิเอายัง ม่วง เราเสื่องไว้ครับ โอ้ผมยาวเลย เทคนิค <laughs> เอาเสื่องไว้ หลายบ่เท่าไหร่แปลว คู่ไปใส่เท่าไหร่เอาคู่ไปใส่ เรียกหน่อย สามหน่วย นะครับ ความรักของคุณแม่ครับเอา มะม่วงไปให้ ส่งไปกินกรุงเทพ อ๋อครับความรักของแม่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ผุดพองอีหลีครับเฮ็ดได้เพื่อลูกทุกอย่าง หน้าที่นี้ควรที่จะเป็นหน้าที่ของลูกครับ ลูกก็มายืนโทรศัพท์เฉยเลย ไม่มีคุณแม่คนไหนที่ ไม่รักและก็ไม่ทำเพื่อลูกหรอกพี่น้อง
สาม
สามหน่วยบ่ เอาสามนั่นละโอ้มันอยู่เทิงพุทธอ่ะหน่วยหนึ่ง
เป็นดอกกำลังเป็น ได้กินสามฤดู
อยู่สูงมันอยู่สูงไปอีกหน่อยหนึ่ง ไว้ละ หน่วยนี้มันใหญ่ต้นนี้มันใหญ่ สังเกตครับขออภัยครับ คนละพันกันเลยครับ ให้ยัก ตามหน่วยบักใหญ่ดึกมาเลย โอ้ ใหญ่ครับใหญ่แน่ โอ้ ใหญ่มืออีก
อันนี้เดินมาก บอนใหญ่กำลังสามหน่วย
กำลังแกน มาเมื่อนั้นมันไหลเด้มาเมื่อนั้นน่ะ
เออมันหล่นไปได้ลูกเอ้าไปเสือ
หล่นบ่
เออมันหล่นไปได้
ใส่คุครับ
เดี๋ยวมัน หล่นบ่
เปิดมาเก็ต
หล่น
ไปต่อครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ครับก็บ่มีอย่างไรครับเป็นการมาเยี่ยมสวน มาเก็บผลผลิตนะครับ นี่แหละครับ เกษตรบ้านนา นี่สวนของ นายเกษตรเองครับ นี่ครับสาที่สองครับ สาแรกที่พูดสาแรกคือจูบป่า เดือนที่แล้วครับ สาสอง มีสีบอครับ ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า นี่ผลผลิตยังครับมื้อนี้ กิจกรรม มาเซเว่น พร้าวน้ำหอม โอ้ต้นนั้นกระดกแท้ มะพร้าวต้นนั้นกระดกแท้ ต้นกลางนั้น มะพร้าว กำลังดก
เดือดฝนดิ อันนี้ดีไปเดินที่นี่
น้อยๆครับว่า บ่ยังบ่ฟ้าเอาสนอกยานมัน
เอ้าตู้ถือ
ใหญ่จักน้อย ต้นนั้น 3-4 แซง